สวัสดีค่ะ พบกับ Janna Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมานำเสนอเรื่องรู้ได้ยังไงว่าสามีของเราเนี่ยนอกใจนะคะ จะมีสัญญาณอะไรที่บ่งบอกได้ มาดูกันเลยค่ะ ข้อที่1นะคะ สามีเราชอบกลับบ้านดึกนะคะ ก็จะอ้างว่ามีงานที่ต้องทำต่อหรือต้องไปกินเลี้ยงกับลูกค้าหรือเพื่อนฝูงนะคะ ก็ให้เป็นสัญญาณบ่งบอกไว้เลยนะคะ คุณผู้ฟัง ข้อที่2นะคะ กลิ่นน้ำหอมที่เปลี่ยนไปนะคะ ก็จะลองสังเกตดูนะคะว่าสามีของคุณใช้น้ำหอมอะไร และอาจจะมีกลิ่นน้ำหอมผู้หญิงนี่ปะปนมาอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็สัญญาณข้อที่3เลยนะคะ ก็จะเป็นรอยลิปสติกนะคะ ที่อาจจะอยู่บนแก้มหรืออยู่บนปกคอเสื้อหรือตามรอยเสื้อต่างๆนะคะ นี่ก็เป็นสัญญาณบ่งบอกได้ถึง 90% เลยนะคะ คุณภรรยาทั้งหลาย ข้อที่4นะคะ ถ้าเราตั้งคำถามกับสามีของคุณ อาจจะเป็นถามต่างๆนานาแบบเกี่ยวกับว่าทำไมกลับบ้านดึกหรืออะไรอย่างนี้ เขาอาจจะตะคอกใส่หรือทำเสียงสูงใส่เรา แล้วก็หาว่าเราเนี่ยเป็นคนผิดซะเองซะงั้นเลยนะคะ ข้อที่5เลยนะคะ ก็คือเวลาคนโกหกแน่นอนค่ะ เขาก็จะไม่กล้าสบตาเราเวลาที่จะพูดกันนะคะ เขาก็อาจจะมีเรื่องอะไรที่ปิดบังเราอยู่หรือเปล่า ส่วนสัญญาณข้อที่6นะคะ ตามมาติดๆค่ะ ก็จะเป็นการแอบไปคุยโทรศัพท์นะคะ เวลารับโทรศัพท์ก็อาจจะแอบไปคุยข้างนอก หรือว่าอาจจะส่งข้อความที่เราไม่รู้นะคะ เขาก็จะไม่กล้าคุยต่อหน้าเรานะคะ นี่ก็เป็นสัญญาณบ่งบอกอย่างดีได้เลยนะคะ ข้อที่7ค่ะ อาจจะมีเบอร์แปลกๆ ชื่อแปลกๆเข้ามานะคะ เราก็อาจจะรับแทนเขาอะไรอย่างนี้ เขาก็จะกันท่าไว้เลยนะคะ ก็คือไม่ให้เรารับสายเลยนะคะ ส่วนสัญญาณต่อไปนะคะ ข้อที่8นะคะ ก็คือเขาจะชอบมีโลกส่วนตัวของเขาสูงนะคะ ก็คือจะไม่ชอบพูดคุยกับเราเหมือนเมื่อก่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นข้อหลักๆ สัญญาณหลักๆนะคะ ของอาจจะมีอีกหลายข้อนะคะ แต่ก็เป็นข้อสมมุติฐานนะคะ ที่เราจะรู้ได้ว่าทำยังไงสามีเรา ถึงจะจับผิดสามีเราได้ อย่าเรียกว่าการจับผิดเลยค่ะ เรียกว่าการจับสังเกตดีกว่านะคะ ก็รอดูนะคะว่าสามีของคุณจะยอมรับสารภาพหรือเปล่า หรือว่าจะหันหน้าเข้ามาคุยกันได้ไหม เพราะสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกคู่ของชีวิตนะคะ ก็อยากจะประคับประคองกันให้ตลอดรอดฝั่งอยู่แล้วนะคะ Janna Channel ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคู่ทุกคนเลยนะคะ ผ่านอุปสรรคเรื่องราวเลวร้ายนี้ไปได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีข้อแก้ไขร่วมกันหรือว่ายังไงก็ให้เพื่อนๆนะคะ ส่งคอมเมนต์มาได้นะคะ เรื่องเล่าของตัวเองนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Janna Channel ด้วยนะคะ เพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ คุณผู้ฟัง ขอบคุณค่ะ